ดีค่ะ รถกระบะราคาประหยัดค่ะ ราคาแบบนี้ไม่ช่วยเจอกันบ่อยๆนะคะ ท่านใดที่มองหาไปใช้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันก่อนได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดค่ะ รถคันนี้ต้องบอกว่าเน้นตามสภาพนะคะ ราคาถูกตามสภาพค่ะทุกท่าน Isuzu D-Max สองจุดห้า เครื่อง คอมมอนเรล ปีศูนย์เจ็ด ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซื้อจริงต่อรองได้นะคะ ราคาคุยกันได้ค่ะ เน้นขับใช้งานนะคะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้า ความร้อนปกติ น้ำไม่ดัน ไม่ไอ กระบะไม่ผุ ตำหนิมี สีไม่สวยค่ะ มีตำหนิตามรูปเลยนะคะ มีเล่มมีเอกสารแต่โอนไม่ได้ค่ะ ภาษีหกแปด ต่อภาษีได้ปกติ เน้นตามสภาพนะคะ ในราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เน้นย้ำว่ามีเล่มแต่โอนไม่ได้นะคะ รถขับได้ค่ะ สนใจนะคะ ดูรถได้ที่สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ สอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายได้ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนัดหมายไปดูรถกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ